สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินเกาลัดไปเก็บมื้อเช้าจ้าพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็อบ 200 องศาประมาณ 25 นาทีจ้ะทุกคน มันก็สิอ้าประมาณนี้ อันนี้คือลูกสดกับลูกที่อบแล้ว เอาสวยๆ ให้เบิ่งเนาะ อันนี้ลูกสด อันนี้ลูกที่อบแล้ว ซีซั่นแรกของปี เดือนตุลาคม เพื่อนๆ ซอยจำนะเด้อ เดือนตุลาคม ประมาณมื้อนี้มันประมาณวันที่ 10 11 เกาลัดเริ่มร่วงจ้ะทุกคนค่ะ นี่เห็นบ่ มาแกะกันเลยจ้า ฮ้อนๆ อยู่เลย นี่ นี่ ก็สิแกะแบบ อันนี้ค่อนข้างสิเละ ต้องทิ้งไว้ให้เย็นแป๊บหนึ่งจ้ะ ไอ้เปลือกสีน้ำตาลด้านในจั่งสิหลุดออกดี นี่ อย่างนี้เลย สิร่อนออกสิ กินเบิ่งค่ะ มัน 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 นัวนัว หวาน อลิซามักกิน แต่บ่มักไปเก็บ เสียดาย สิเริ่มไปเก็บเกาลัดแล้วทุกคน เกาลัดต้นนี้บอกเลยว่าต้นนี้นี่ลูกใหญ่กว่าต้นอื่น สีน้ำตาล ขี้คร้านแกะแล้วเสียเวลา กินเลยจ้า นี่เห็นบ่ ก็แกะสีน้ำตาลออก ถ้ามันเย็นก็สิแกะง่าย ฟีลในบักมี่ <laughs> แต่แห่งบ่ฝาด บ่เฟื่อนคอทอในบักมี่ เฮาเฮ็ดกากบาท เขาก็สิแตกแบบนี้ เปลือกเขาแข็งมาก แต่เฮาบ่เฮ็ดกากบาท เขาอาจสิแตกใส่หม้อหรือแตกใส่ตาเฮาเวลาเฮาเปิดหม้อเนาะ แตกจ้อย ย้านปักเล็บ ห่วยๆ เคลียร์ออก เบิ่งนะ ขอกินก่อน โอ้ย มันร้อน มันแกะยาก เอาแบบนี้เลย เจ้าหม้ออบดีด ถ้ามีเวลาก็ค่อยแคะเอาเปลือกสีน้ำตาลด้านในออก ใจฉันมื้อนี้ ไปละจ้ะทุกคน แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ค่อยมีเวลาก็ค่อยแกะค่อยแทะ มันก็สิเพลินก็สิมันไปเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีโอกาสก็ฟ้าวไปเก็บมา แล้วก็บางเทื่อแมวเหมียวก็สิแกะเปลือกแข็งๆ ออกจ้ะ ให้มันเหลือแต่เปลือกสีน้ำตาล แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินจ้ะพี่น้อง ยามนั้นก็เอาออกมาอบ เดี๋ยวปีนี้ก็สิเฮ็ดคือกันจ้ะพี่น้องค่ะ ตู้เย็นเต็มซะเหลือเกินค่ะพี่น้องค่ะ มา จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เมนูต่อไปสิพากินหยังดีนะจ๊ะพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมจ้า